แล้วก็นี่
วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน หลังจากสงกรานต์ เราก็เดินทางออกจากกรุงเทพในทันที เนื่องจากว่ามีงานที่หัวหิน เป็นการแข่งขันโปโล ชิงแชมป์อะไรสักอย่างหนึ่ง เย็นนี้ จะแข่งโปโลกันในหาดทรายหน้า Intercontinental หัวหิน จริงๆแล้วเขาให้ค้างแต่ว่าขี้เกียจค้างเพราะว่าอยากกลับบ้านนอนมากกว่าที่จะนอนที่หัวหิน เอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงแล้วมีบรรยากาศโปโลม้าเป็นยังไงเหมือนในเสื้อยี่ห้อโปโลหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพามาให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ขอขับรถ ชิลๆไปก่อน ไม่อยากบอกเลยว่าตอนนี้อยู่พระรามสอง <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย รถติดมาก ทุกคนคงจะไปดูโปโลกันแน่ๆ บ๊ายบาย